อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบนะ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งครับ อันนี้อยู่หน้างานขุดนะลอกนาครับ อยู่กับเสียยวนนะกับเจ้าโคมาสู่เหมือนเดิมครับปีสี่ร้อยเรานะ อ้าวเสียเป้ยมาแล้ว ด้วยเสียเป้ยนะดิ โอ้ ฝุ่นฝุ่น อ่ะ ดู บริษัทปาโตนะ เดก้าครับคันนี้สองร้อยสิบนะ แรงครับแรง อันนั้นเป็นอะไรอีกแหละ เป็นไร อ้าวเต็มแล้วครับ บริษัทปาโตนะนี่ โอ้ ดันป่าเลยนะ โอ้ โห นวมจังเลยนะทางขึ้นก็ ไปแล้วครับ นี่ เจ้าโคบสู่ปาเด่นเหมือนเดิมนะ ตอนนี้เทียบเท่าร้อยยี่แล้วนะครับ ป๋าเด่นวางเครื่องใหม่นะ เกาะโบครับ เป็นรุ่นห้านะรุ่นพิเศษนะคันนี้นะ แต่ไปทำสี่ร้อยสามสิบของรุ่นเจ็ด เอ มาดู เจ โอ แปด ซี นะ เสียวานครับ เป็น เจ ไฟนะ เอ ฝุ่นนะหลบฝุ่นนิดนึงครับ ตรงนี้ก็อยู่กับทีมงาน ป๋าเด่นไปก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวถ่ายทำให้ดู ถ่ายทำที่งาน ป๋าเด่นนะช่วงนี้มีงานลอกนานะเอา ไปแล้วครับ ว่าเสียงเครื่องเครื่องนี่เงียบนะ โอ้โหแทบไม่ต้องเหยียบเลยโอ้โห โอ้โหน่วมโอ้ยเวียงไปเลยนะ ไอ้อุ้ยทุ่งนาบานลงแล้วเนาะ เอาเอาเป้ยทำอะไรอีกเอา เอา โอ้ จะได้จ้อ ไอ้ <laughs> โอ้ เออเออ โอ้เสือเปื่อย ไปแล้วดูเลี้ยวดู เรียบร้อยครับ ลอกนานะช่วงนี้ครับมีงานลอกนานะ งานเทเริ่มเข้ามาแล้วครับ ป๋าเด่นบอกปิดรับแล้วนะรถร่วมพอแล้วครับ นี่ เสียเป้ยนะ มาดูครับมาดูลีลานะ อ่า มาแล้วนะ เออ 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 ขยมเลยนะ โอ้ทางไง ยับหมดแล้วครับทางนะ ไปแล้วครับ อ่ะ ดูต่อไปครับเสี่ยพงถึงหน้างานแล้วนะ มา ทางนี้อย่างโหดเลยครับ รถไถประเด่นเช็คยังไม่เสร็จนะเช็คเสร็จแล้วก็เดี๋ยวได้มาลูบทางครับ โอ้น่วมลงมาแล้วนี่ นี่ วนรับดินนะ นี่ ฝุ่นเยอะครับ นี่ หน้าดินสวยนะ ลอกนาครับ นี่ อ๋อ เกือบเต็มแล้วนะ เดี๋ยวมาดูเสี่ยพงษ์ เสียน่วม อ้าวเต็มแล้วครับ เรามาดู ล็อกกี้คันนี้จะลุยหนืด เฟืองได้หรือเปล่า เออเนิบเนิบครับ ตายเสียพงนะ โอ้ โอ้ เออหนูขึ้นเหลี่ยมนู่นโอ้ โอ้ โอ้ทางขึ้นอย่างโหดเลยนะ ไปแล้วครับ อ่ะ อันนี้เสียเยี่ยมขับเองนะปีนี้นะ ไอ้น้องบอลไม่รู้ไปไหน น้องบอลได้มาขับรถไฟครับ ปีนี้เสียเยี่ยมขับเอง เจ โอ เจ็ด อี นะครับคันนี้ เขามาเร็วนะ สองร้อยสิบแรงม้าครับ ไปเหลี่ยมไหน ไม่ไม่แทงหน้ามานี่เนาะเออมามา นี่ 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 โอ้ลื่นนะ นี่ ไปเลย ว้าวลื่นแล้ว โอ้ลื่นแล้วเดินหน้ามาอีก เดินหน้า พุ่งใหม่ เอา หนักหัวนะอันนี้หนักข้างหน้านะ เอาเอาเลยครับเอาเลย ไปเลย ไปเลย โอ้เราผ่อนทำไม เดินทำไม พุ่งเลยพุ่งเลย พุ่งเลย เอา โอ้เสียเยี่ยมขับรถ รอดไหมนี่ เยี่ยมเนาะ เออ เรียบร้อยครับ แล้วแกจะออกเหลี่ยมไหนนั่นที่แทงหัวไปนู่น โอ้ บริษัทปาโตครับ นี่ ล็อกกี้นะ
โอ้ มาแต่เช้าเลย
<laughs> วันนี้มาแต่เช้าปะ
ฝากบอกรัฐบาลด้วยลดน้ำมันดีเซลหน่อยนึง
ครับ นี่
พันหนึ่งเมื่อวานหมดเกลี้ยงเลยสองพัน
ครับ ฝากถึงรัฐบาลนะ <laughs> ช่วยช่วยแต่คนมีนาช่วยคนมีรถบ้างครับ
เออ มีรถ
<laughs> เออ
วัน
เออ
วันละสองร้อยก็พอ
ครับ
ไม่ต้องได้ละพันหรอก
ครับ
ฝากถึงพี่ถาด้วย
ครับพิธานะ
ถาพี่ถา
พิธาเพื่อไทยแล้วนะอุ้งอิง ครับ นี่ครับ ทุกอาชีพนะก็ทุกวันนี้ก็โดนพิษเศรษฐกิจทั้งหมดนะครับ อาโตนะบริษัท เเดี๋ยวมาดูเสียเยี่ยมนะเสียเยี่ยมจะขึ้นยังไง นี่ลุงกี้มาแล้ว รอนะหมวกแก้ม มาดูเลย <laughs> เอาเดี๋ยวมาดูเสียเยี่ยม เออ ลงนืดรายการนี่ โอ้ นั่นดับ โอ้ โยกถอยได้ไหมนี่ ถอยก่อนถอยก่อน โอ้ พุ่งเลย พุ่งเลยครับพุ่งเลย โอ้ยลงแล้ว ลงแล้ว พอพอพอ ลงแล้ว <laughs> เอา เหยียบเลยครับพุ่งเลย จวด <laughs> เออ พอพอพอ มาแล้วครับสโลเหลืองมาแล้ว ลงครับ เออ เถ้าแก่ครับเองนะ เอ้ย เอ้ย เรียบร้อยครับ เออ โอ้ <laughs> หาเรื่องหาเรื่องอีกแล้วหาเรื่องแล้ว ไม่เข็ดปีที่แล้วไม่เข็ด สเลขาดปล่อยเด้อ เสียยวนเล่นแล้ว เออ นี่ เอา ใครคันไหนจะเป็นผู้โชคดีเปิดหลุมนี้นะ ไปดูหลุมต้นไม้นี่นะ โอ้เสียเยี่ยม จะรอดไหมเสียเยี่ยมขับเองทีนี้ <laughs> ไอ้น้องบอลไปไหนดู
บอลเขาเลิกให้ขับแล้ว
อ่า เอาครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ